เมื่อเราตกหลุมรักสมองจะหลั่งสารเคมีหลายชนิด โดพามีนทำให้รู้สึกตื่นเต้น มีแรงบันดาลใจ เหมือนสมองได้รางวัล ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพันทำให้รู้สึกใกล้ชิด อบอุ่นเมื่ออยู่กับคนรัก เซโรโทนินทำให้จิตใจสงบและมั่นคง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวลารักเราจึงมีความสุขมีไฟและรู้สึกว่าโลกสดใส แต่เมื่อความรักสิ้นสุดลง สมองลดการหลั่งโดพามีนและออกซิโทซินลงทันที ความสุขที่เคยพุ่งสูงกลับหายไปอย่างรวดเร็ว แทนที่ด้วยคอร์ติซอล ฮอร์โมนแห่งความเครียด ทำให้ใจสั่นหดหู่นอนไม่หลับ กินไม่ลง และสมองส่วน anterior cingulate cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดทางกายก็ทำงานเหมือนกับเวลาถูกมีดบาด จึงไม่น่าแปลกที่เรารู้สึกว่าหัวใจแตกสลายจริงๆ ความหึงหวงคือความกลัวที่จะสูญเสียเวลาหึง สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งควบคุมความกลัวและความไม่มั่นคง จะทำงานมากขึ้น คอร์ติซอลพุ่งสูงใจเต้นแรง คิดฟุ้งซ่าน ห้ามไม่ได้ บางครั้งยังลดระดับเซโรโทนินลง ทำให้คิดไม่หยุด ควบคุมอารมณ์ยาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมความหึงหวงทำให้เรารู้สึกคลุ้มคลั่ง เวลาที่เราอิจฉาคนอื่น สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้รางวัลจะตอบสนองในทางตรงกันข้าม โดพามีนลดลงเรารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากความสุข บางงานวิจัยพบว่าความอิจฉายังกระตุ้นอินซูลาซึ่งเกี่ยวข้องกับความไม่สบายใจทำให้รู้สึกแสบร้อนหงุดหงิด ดังนั้นความอิจฉาไม่เพียงทำให้ใจร้อนรุ่ม แต่ยังบั่นทอนความสมดุลเคมีในสมองอย่างแท้จริง ธรรมะคือการเยียวยาสมองและหัวใจ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ความรักก็ไม่เที่ยง ความหึงก็ไม่เที่ยง ความอิจฉาก็ไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ธรรมะจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยปรับสมดุลทั้งใจและสมอง การรู้ทันอารมณ์ว่าตอนนี้กำลังเจ็บ กำลังหึง กำลังอิจฉา ทำให้สมองส่วน Prefrontal Cortex ทำงานมากขึ้น ลดการทำงานเกินของอะมิกดาลาคอร์ติซอลจึงลดลงใจสงบขึ้น ปัญญาการเห็นความจริงตามธรรมชาติว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทำให้ใจยอมรับและไม่ยึดติด สมดุลของเซโรโทนินกลับคืนมา ใจมั่นคงขึ้น เมตตาภาวนา การแผ่ความปรารถนาดีต่อผู้อื่นและต่อตนเอง ช่วยหลั่งออกซิโทซิน เติมเต็มความอบอุ่นแทนความกลัวและความโดดเดี่ยว อยู่กับปัจจุบัน การฝึกหายใจ การเดินจงกรม หรือการเจริญภาวนา ช่วยตัดวงจรความคิดซ้ำๆที่ทำให้ทุกข์ สมองได้พัก สารเคมีกลับสู่สมดุล อกหักหึงหวง อิจฉาแม้จะเป็นความทุกข์หนักของมนุษย์ แต่หากเรารู้เท่าทันว่าทั้งหมดนี้คือการทำงานของสมองและสารเคมี และใช้ธรรมะเป็นเครื่องเยียวยา เราจะไม่จมอยู่กับความเจ็บปวด ในที่สุดความทุกข์ทั้งหลายจะกลายเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นปัญญา และทำให้ใจเราแข็งแรง พร้อมก้าวเดินต่อไป